สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะครับ เดี๋ยววันนี้โบกลับมาแล้วนะฮะ กับการเปิดกล้องนะฮะโอ้ใช่ วันนี้โบจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง NFT นะฮะ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงที่ตลาดมันดิ่งเนี่ยโบหายไปไหนมาบ้าง เอาจริงๆแล้วเนี่ยโบก็ไปหมกมุ่นอยู่ในโลก NFT มาพอสมควรนะฮะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะคุ้นเคยกับพื้นที่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย แต่ก็ยังเข้ามาศึกษาอยู่เรื่อยๆนะฮะ เพราะในช่วงที่ตลาดมันแย่ หลายๆคนคงแบบเฮ้ยทำไงดีตลาดมันแย่ไม่มีช่องทางทำกำไรเลยโหโลก NFT นี่คือมาปั๊มเงินกันเป็นว่าเล่นนะฮะ งั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยโบอยากพูดเอาไว้นะฮะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะฮะ เพียงแค่มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่โบไปเจอมาโอกาสต่างๆที่โบมองเห็น และสิ่งที่โบอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังเฉยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดู your own research กันนะฮะ และส่วนเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนโบก็สามารถให้ค่าขนมตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆได้นะฮะไปงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ เริ่มจากเรื่องแรกเลยก็คือการเติบโตของตลาด NFT ที่เติบโตแบบก้าวกระโดดแบบระเบิดระเบ้อเลยนะฮะ โบพูดจริงๆว่ามันระเบิดแบบรุนแรงมากเลยนะครับ ในช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะเห็นว่าตอนต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย คนใช้งานหรือกระเป๋าที่ถือ NFT เนี่ยจะมีเพียงแค่ เจ็ดแสน กว่า wallet นะฮะ ผ่านไปแค่ หนึ่ง ปีเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ ห้า เท่านะฮะ พุ่งขึ้นไปสูงถึงประมาณ สาม ล้านกว่า wallet เลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่ามันโหดจริงๆนะฮะ โดยเฉพาะการเติบโตในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหขึ้นมาแบบเท่าตัวเลยนะ และโดยเฉพาะช่วงเดือนหลังๆเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยนะในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยการซื้อขายหรือว่ายอดซื้อขาย NFT เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะมากนะฮะจำนวน wallet ที่มีการซื้อขาย NFT ทุกๆอาทิตย์เนี่ยก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะฮะโหมองแล้วแบบมันเอาอ่ะมันเอาเรื่องจริงๆช่วงหลังนี่โบรู้สึกว่า NFT มัน โฟโม่ มากๆแล้วมันก็รุนแรงมากๆนะฮะและสถิติพวกนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่มาบ่งบอกหรือว่ามาทำให้เราเห็นและเปรียบเทียบกับอดีตได้นั่นเองเนาะซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าเมื่อเป็นจำนวน ratio ของคนซื้อและคนขาย NFT เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าณปัจจุบันยังมีจำนวน wallet ที่สนใจจะซื้อมากกว่าจำนวน wallet ที่สนใจจะขายนะครับแปลว่ามันยังมีโอกาสเติบโตได้เรื่อยๆนั่นเองนะฮะในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหพุ่งแบบโป้งขึ้นมาเลยนะฮะแบบ <laughs> ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยเลขมันดูงงๆไงไม่รู้นะครับแต่ว่า <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะว่ามันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดจริงๆนะฮะซึ่งส่วนแบ่งตลาด NFT Marketplace เนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็นเจ้า OpenSea ซะส่วนใหญ่นะครับเคยมีของ Larva Labs ขึ้นมาแล้วก็ Rarible หน่อยนึงนะฮะซึ่ง Larva Labs ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าพวก CryptoPunk นะฮะ volume การซื้อขาย CryptoPunk นั่นเองเนาะมันทำให้แบบเฮ้ยมันดูเยอะดู spike ขึ้นมานะฮะแต่ช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มมีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่เข้ามาแย่ง Market Share แบบเห็นได้ชัดจาก OpenSea นั่นคือแพลตฟอร์ม LooksRare นั่นเองนะฮะซึ่ง LooksRare ก็มีเหรียญเหมือนกันเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะไปพูดให้ฟังกันนะครับพอเราเลื่อนดูสถิติเนี่ยมันก็มีแต่สิ่งที่ดูดีเนาะและเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดโอกาสทำกำไรเนี่ยก็ควรจะเข้ามาศึกษาเยอะๆนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่จะง่ายและมันก็ไม่ใช่จะไม่มีความเสี่ยงนะฮะทุกอย่างทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอและเสี่ยง โคตรๆยิ่งคุณหวังผลกำไรเยอะเนี่ยมันจะยิ่งเสี่ยงเข้าไปอีกนะ เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจศึกษานะครับ แนวโน้มของกราฟก็ดูดีขึ้นมากเลยนะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ตลาด NFT เนี่ยบูมมากๆเลยขึ้นมานะฮะ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเทรนด์เขาก็เริ่มจะเงียบๆไปนะฮะ แต่ช่วงนี้เนี่ยมันเริ่มมีการซื้อขายแลกเปลี่ยน NFT เพิ่มขึ้นเยอะมากถี่ขึ้นแบบเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยนะ ว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นแบบทะลุ new high ไปแล้วอะและในอนาคตก็อาจจะมีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปอีกนั่นเองเนาะแล้วสาเหตุมาจากอะไรเลย สาเหตุหลักๆเนี่ยโบคิดว่าอาจจะมาจากการที่ NFT นั้นมี utility มากขึ้นนะฮะไม่ใช่จะเป็นแค่ของสะสมดิจิทัลที่เสกขึ้นมาเฉยๆแล้วอาจจะมีการ tie in กับแบรนด์ต่างๆ ข้างนอกไม่ว่าจะเป็น Nike หรือ Adidas Prada หรือ Gucci เนี่ยก็เริ่มขยับเข้ามาในโลก NFT แล้วนะฮะแต่เขาก็อาจจะไม่ได้ขยับเข้ามาเต็มตัวแต่เป็นการ collab ผ่านโปรเจกต์ NFT ดังๆ ที่มีชื่อเสียงบางตัวนั่นเองนะฮะ ยกตัวอย่างเป็นเจ้า อาร์ ที เอฟ เค ที Studios ก็ได้นะฮะ ที่เขาออก Collection Clone X ออกมานะฮะ และตัว Studio นี้ก็มีการ collab กับ Nike และ Collection Clone X ของเขาก็ collab กับ Takashi Murakami นั่นเองนะฮะ ซึ่งสำหรับใครที่ชื่นชอบพวก Designer Toy หรือว่าชื่นชอบแฟชั่นดีไซเนอร์เนี่ยก็จะรู้นะฮะว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยก็มีชื่อเสียงมากพอสมควรเลย แล้วก็มีฐานแฟนคลับที่เรียกได้ว่ามีเงินหนาสุดๆ และเอาเรื่องอยู่นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่น่าจับตามองมากๆเลย และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ เพราะนี่เพิ่งจะต้นปีเองเราไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เดี๋ยวโบจะยกตัวอย่างให้ดูก็แล้วกันนะครับ นี่คือห้องเสมือนหรือว่าเขาเรียกว่า virtual land ของคุณนะฮะในโลก NFT หรือว่าในโลก Metaverse อะไรก็แล้วแต่คุณจะเรียกนะฮะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาไอ้พื้นที่นี้เนี่ยเพิ่มขึ้นแบบ สี่เอ็กซ์ ในขณะที่ตลาดดิ่งเนี่ยไอ้ราคา NFT พวกนี้มันเพิ่มขึ้น สี่ เท่านะฮะ อันนี้คือแค่ห้องเฉยๆนะ ซึ่งห้องนี้มันทำอะไรได้ เดี๋ยวโบจะเปิดให้ดูนะ เวลาที่คุณเก็บ NFT ใน wallet ของคุณเนี่ย คุณสามารถที่จะนำ NFT พวกนั้นมาตั้งหรือว่าจัดวางแสดงในห้องพวกนี้ของคุณได้นะ เนี่ยเห็นปะไอ้พวกนี้ก็คือ NFT นะครับ อันนี้เขาอาจจะมิ้นรูปออกมาเองเนาะ ส่วนไอ้พวกนี้ก็จะเป็น NFT ของโปรเจกต์อื่นที่ชื่อว่า Doodles นะฮะเขาก็เอามาตั้งวางไว้เลย อันนี้ก็เป็น NFT ที่ชื่อว่า Bonsai นะฮะ ก็เป็นของโปรเจกต์ Bonsai ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็น Meebits นะฮะ Meebits อันนี้ออกมาเป็นตัวเลย แล้วแต่เลยนะว่าเขาจะเอา NFT อะไรยังไงมาวางบ้างนะฮะ คุณจะเห็นได้เลยว่ามันเริ่มจะมี use case อะไรแบบนี้มากขึ้น มีลูกเล่นกับ NFT มากขึ้นนั่นเองเนาะ โบยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นนะว่า culture มันเริ่ม shift มาทางนี้ การลงทุนหรือว่าคุณค่าของสิ่งของที่คนเลือกจะสะสมอ่ะมันเริ่มจะมาอยู่ในโลกนี้กันแล้วนะฮะ และมันก็เริ่มจะชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองเนาะ ซึ่งโอกาสทำกำไรในโลกนี้มันเยอะจริงๆนะ โบพูดเลยว่ามันเยอะมากๆเลยนะฮะ หรือว่าการ disrupt ของแพลตฟอร์มต่างๆ นี่มันเริ่มจะเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสงครามระหว่าง OpenSea และ LooksRare เนี่ยที่ในอนาคตโบมองว่าแนวโน้ม LooksRare ต้องมีโอกาสที่จะพลิก volume ของ OpenSea ได้แน่นอนนะฮะ เพราะทุกวันนี้เนี่ย volume ของ LooksRare เยอะกว่าก็จริงนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมี Reward ที่ให้ตอบแทนกับคนใช้งานแพลตฟอร์ม LooksRare นะฮะในขณะที่ OpenSea นั้นไม่มีนะฮะทำให้คนที่ซื้อของแพงๆ หรือว่าซื้อขายของแพงๆเนี่ยเขามองว่าเอ้ยเนี่ยเขามาซื้อขายบน LooksRare เขาได้ผลตอบแทนกับสัก สอง สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ถึงหลักแสนเนี่ยก็คุ้มกว่าการที่คุณไปซื้อขายบน OpenSea โดยที่คุณต้องเสียทั้งแก๊สแล้วก็ไม่ได้ reward พวกนั้นเลยนะฮะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยจำนวน user ที่เข้ามาใช้งานก็ยังเป็นกลุ่มวาฬอยู่นะฮะแต่ในอนาคตเนี่ยแนวโน้มที่เราเห็นนะฮะก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาใช้งาน LooksRare มากขึ้นนะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าจำนวนผู้ใช้งานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรายวันเลยนะฮะและโบคิดว่าภายในสักหนึ่งปีนี้แหละฮะที่เราจะเริ่มเห็นว่าเอ้ยมันแท่งมันน่าจะเริ่มสูสีกันจนวันหนึ่งเนี่ย OpenSea อาจจะหายไปก็ได้นะฮะแต่ OpenSea ล่าสุดเขาก็ไปเปิด Marketplace อยู่บน Chain Solana เหมือนกันอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ยยังคง volume หรือว่าคงยอดผู้ใช้งานบนแพลตฟอร์มเขาได้นั่นเองนะฮะงั้นเรามาดูดีกว่าว่าในภาพรวมตอนนี้เนี่ยในเรื่องของ Marketplace เนี่ยมันแข่งขันอะไรกันยังไงบ้างนะฮะเริ่มจากภาพนี้ก่อนแล้วกันนะครับมีคนตั้งขาย NFT Bored Ape Yacht Club นะฮะในราคา เก้าสิบเอ็ด Ethereum บน OpenSea และ LooksRare นะฮะซึ่งตอนที่คุณตั้งขายเนี่ยเมื่อ NFT ของคุณขายออกไปเนี่ย OpenSea เขาจะหักกำไรหรือว่าเปอร์เซ็นต์ออกจากยอดการขายของคุณประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ LooksRare นั้นหักออกไปเพียง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะฮะและ LooksRare ก็ยังมี Trading Reward คืนให้กับผู้ซื้อและผู้ขายเป็นเหรียญ Looks อีกนั่นเองนะฮะซึ่งคนที่ซื้อ NFT เนี่ยก็จะได้เหรียญ Looks คืนมานะฮะและคนที่ขายเนี่ยก็จะได้เหรียญ Looks เหมือนกันนะครับแปลว่าถ้าหากว่าคุณเอา เก้าสิบเอ็ด เนี่ยลบกับ สี่จุดศูนย์เก้า นะฮะก็จะออกมาประมาณ แปดสิบหกจุดเก้าหนึ่ง นะครับบวกกับเหรียญ Looks ขึ้นไปประมาณ เก้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยโหประหยัดไปรวมๆประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์เลยนะโหสูงมากนะฮะนี่คือสาเหตุหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเหรียญ LooksRare เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากเป็นเจ้าของก็สามารถซื้อได้ผ่านหลายเว็บไซต์เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้า เอฟ ที เอ็กซ์ หรือว่า Huobi หรือว่า เกต ไอ โอ หรือว่าจะมา swap ผ่าน Arken ก็ได้เช่นกันนะครับแต่เหรียญ LooksRare นั้นมันจะมีคนที่ได้ลงทุนรอบ private อยู่ก็อยากจะให้ระมัดระวังในระยะเวลาสักประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วกันเนาะอาจจะมีการเทขายครั้งใหญ่ <laughs> เราก็ระมัดระวังไว้หน่อยแล้วกันนะครับและถ้าหากว่าใครที่ติดตามโบมาตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงที่เขาแจก AirDrop ในโบก็บอกนะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยโบจะเก็บยาวๆโบจะนำไป stake นะฮะซึ่งล่าสุดก็มีคนออกมาพูดนะฮะว่าเขาเนี่ยทำการซื้อเหรียญ Looks ไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง Ethereum นะฮะหรือลงทุนไปประมาณ สิบสอง ล้านบาทอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งหลังจากที่เขาทำการฟาร์มไปได้สักประมาณ สิบ วันเนี่ยเขาก็ได้ผลตอบแทนออกมาประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ Looks ซึ่งจะออกมามูลค่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด Ethereum แล้วก็ได้ผลตอบแทนในสัดส่วนที่เป็น Ethereum อีกประมาณ ยี่สิบสอง Ethereum นะฮะบวกรวมกันเนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าได้กำไร หกสิบ Ethereum ในการฟาร์มเฉยๆนะฮะแค่ไปฟาร์มเฉยๆแค่นั้นเองนะครับ คุณก็จะเห็นรูปตรงนี้ได้เลยเนาะว่ามันเป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้าหากว่าคุณลองไปฟาร์มบน LooksRare ดูเนี่ย มันก็จะแสดงผลตอบแทนให้คุณเห็นนะฮะว่าคุณจะได้เป็นสัดส่วนไหนเป็นเหรียญอะไรบ้างเนาะ ซึ่งไอ้ผลตอบแทนที่คุณได้มาเนี่ย มันก็มาจากการที่มีคนซื้อขาย NFT บนแพลตฟอร์มเขานั่นแหละ เอ พี อาร์ มันก็อาจจะสูงเวอร์ไปหน่อยนึง แต่ในอนาคตโบคิดว่าถ้าหากว่ามีคนใช้งานแพลตฟอร์มเยอะๆ มันก็อาจจะสามารถคง เอ พี อาร์ ให้ผู้ที่ stake เหรียญได้เรื่อยๆนะ แต่ก็ต้องระมัดระวังการเทเหมือนกันนั่นแหละครับไปหยุดจากเรื่อง Marketplace ก่อนนะฮะ ไม่งั้นมันจะยาวมากๆในเรื่องของ LooksRare นะฮะ อาจจะทำคลิปแยกแล้วกัน เรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงอาทิตย์ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ตลาดมันแดงเนี่ย NFT มันพุ่งกันขนาดไหนบ้างนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นโปรเจกต์ Azuki นะฮะ ซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยโบไม่ได้ซื้อนะฮะ และไม่ได้เป็นเจ้าของด้วย แล้วก็รู้สึกเสียดายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าราคาตอนประมาณช่วง สาม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า Ethereum หรือว่าเกือบเกือบ สองแสน บาทนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยในช่วงประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ขึ้นมาถึงตัวละประมาณ สี่แสน กว่าบาทนะครับ โอ้โห เพื่อนๆก็รู้สึกว่ามันเยอะแล้วใช่ไหมครับ ผ่านไปอาทิตย์เดียวฮะ จาก สี่แสน บาทนะครับ ฟลอร์นะฮะ ขึ้นมาล่าสุดนะฮะ อยู่ที่ตัวละประมาณเกือบล้านห้าบาทนะครับ ขึ้นมาอีก สาม เท่าจากตอนนั้นนะฮะ ภายใน หนึ่ง อาทิตย์นะฮะ ซึ่งสาเหตุหลักๆมันมาจากอะไร อ่า นี่มันต้องมาเจาะลึกกันอีกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ background ของทีม Community หรือว่าเทคโนโลยีที่เขานำมา deliver ให้กับ Community โดยรวมที่เขาพัฒนารูปแบบ Smart Contract ที่เรียกว่า อี อาร์ ซี เจ็ดสองหนึ่ง เอ ออกมาทำให้การ mint NFT อะไรพวกนี้เนี่ยมันประหยัดค่าแก๊สหรือว่าถูกลงไปอีกนะฮะ โอ้โห คือมันก็หลายองค์ประกอบนะครับ หรือจะเป็นเจ้า roadmap ของตัวโปรเจกต์ที่จะมีการออก merchandise มีการ collab นู่นนี่อะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องทำการศึกษาเอาเองเลยเนาะ ไม่มีใครรู้อนาคตได้หรอกฮะว่ามันจะขึ้นมาเยอะขนาดนี้เนาะ แต่มันก็แล้วแต่คนมองเห็นคุณค่าในโปรเจกต์แล้วแต่ว่าคุณจะตีโจทย์ตัวนั้นๆแตกหรือเปล่านะฮะ นี่ก็คือความเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าหากคุณทำได้เนี่ยมันก็คือกำไรเยอะมากๆ เรียกได้ว่าบางคนก็สามารถพลิกชีวิตได้เลยนะฮะ ราคาที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เนี่ยมันคือราคาซื้อขายมือสองก็จริงนะฮะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆได้ซื้อในตอนที่เขาเปิดมิ้นท์แบบ Public เนี่ยมันก็เริ่มต้นไม่กี่พันไม่กี่หมื่นบาทเองแค่นั้นนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือเจ้า Clone X ที่โบพูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะฮะ ว่าตัวนี้มันก็จะมีคุณค่าในเรื่องของการที่เขาเนี่ยสามารถที่จะ collab กับแบรนด์ใหญ่ๆที่อยู่ข้างนอกโลกบล็อกเชนได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Nike หรือว่า Takashi Murakami นะฮะ และในอนาคตก็อาจจะมีแบรนด์อื่นๆเข้ามาอีกก็เป็นได้นะครับ ซึ่งปีนี้โบมองว่ามันจะเป็นปีที่จะมีเหตุการณ์แบบแบรนด์ transition เข้าสู่โลก NFT อีกเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งการที่เขาเลือกที่จะ collab กับโปรเจกต์ต่างๆที่คุ้นเคยกับโลก NFT อยู่แล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ฉลาดเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมาสร้าง community เอง หรือว่าเป็นการ build hype เกริ่นๆไว้ก่อนวันหนึ่งเขาจะมาทำของตัวเองเนี่ยโปรเจกต์ที่เขาเคย collab ก็ต้องช่วยสนับสนุนเขาเหมือนกันช่วย support กัน แล้วก็เกื้อกูลกันไปนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าน่าสนใจและน่าจับตามองมากๆเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็ดูได้เลยนะว่าตัวนี้เนี่ย Clone X จำนวนราคา average เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด Ethereum ถึง แปด Ethereum เนี่ยแต่ว่าภายในระยะเวลาที่ผ่านมาหรือว่าอาทิตย์เดียวเนี่ยราคาขึ้นจากช่วง หกเจ็ด เนี่ยทะลุขึ้นไปถึง สิบหก สิบเจ็ด เลยนะฮะ เรียกได้ว่าโหดมากๆนะครับ เพราะว่า trait แต่ละตัวนั้นมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะ เช่นตัวนี้เนี่ยมันก็จะมี type ที่เป็นของมุราคามิโดยเฉพาะนะฮะ ซึ่งบางคนเขาก็เก็งกันไงว่าเฮ้ยเนี่ยมันต้องทำให้คุณเนี่ยได้สิทธิ์ในการซื้อ NFT ของมุราคามิแน่เลย หรือว่าจะมีการได้สิทธิพิเศษต่างๆในในอนาคตก็มันก็มีความเป็นไปได้หมดเนาะ ซึ่ง floor หรือว่าราคาต่ำสุดของ NFT ที่มีคุณสมบัติอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสามล้านบาทแล้วนะฮะ โหดมากๆเลยนะครับ นี่แหละฮะ คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลก NFT และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าเฮียจัสตินสำนัก What Do You Mean เนี่ยก็ทำการซื้อ Bored Ape เหมือนกันนะฮะ ซึ่งล่าสุดการซื้อ Bored Ape ของจัสตินเนี่ยเขาเลือกแค่ตัวที่เขาชอบเฉยๆนะฮะ เพราะว่าตัวราคา Bored Ape ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า floor เขาราคามันจะขึ้นไปสูงถึงประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด Ethereum เลยนะฮะ หรือราวๆประมาณ สิบ กว่าล้านบาทนะครับ เกือบ สิบเอ็ด ล้านบาทนะ โอ้โห โอ้โห สุดๆเลยใช่ไหมฮะ ซึ่งไอราคา floor เนี่ยมันก็คือตัวที่แบบว่าอ่าไม่ได้จะมีความ rare ขนาดนั้น เรียกได้ว่า trait มันเฉยๆนะฮะ หรือว่าคุณสมบัติของมันหรือว่าลักษณะของมันเนี่ยไม่ได้จะมีความแบบว้าวขนาดนั้นนะฮะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจัสตินเนี่ยเขาก็ไปซื้อตัวธรรมดาธรรมดาเนี่ยนั่นแหละครับ แต่ไปซื้อตัวที่ราคาแพงกว่าปกติถึง ห้า เท่านะฮะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาคอมเมนต์กันพูดว่าแบบอะไรของจัสตินเนี่ยเขาไปซื้อแบบตัวที่แพงกว่าปกติตั้ง ห้า เท่า แถมไม่ได้มีอะไรแบบที่ rare ด้วยนะฮะ <laughs> ซึ่ง <laughs> มันก็เกิดการล้อเลียนกันขึ้นมานะฮะ แต่เอาไงอ่ะก็คนมันรวยอ่ะนึกออกว่าแบบเอ้ยก็ก็ชอบตัวนี้อ่ะอยากซื้ออ่ะแพงขึ้นสี่เท่าสี่สิบกว่าล้านบาทเองสนอะไรอ่ะเออจ่ายจ่ายไปเถอะเฮ้ยมันโคตรโหดอ่ะเออ และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะปลุกกระแส NFT ในระยะยาวก็ได้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเริ่มมีเงินเม็ดใหญ่ๆเนี่ยไหลเข้ามาในโลก NFT เยอะมากเลย แต่ส่วนตัวโบ้มองว่าสุดท้ายแล้วมันต้องมีวันที่ฟองสบู่นั้นแตกนั่นเองนะฮะ แต่เพื่อนๆก็ไม่ควรจะพลาดโอกาสที่ทำกำไร และควรที่จะหมั่นศึกษาอยู่ตลอดเวลานะฮะ ไม่งั้นคุณก็จะมานั่งดูกราฟรายวันแล้วก็แบบเอ้ยมันดิ่งอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไงดีไม่มีอะไรทำกลับไปแบบทอดไก่ที่แมคโดนัลด์ดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่สินึกออกเปล่าเออคือมันเยอะมากๆนะฮะโบหายไปไม่ทำคลิปก็เพราะไปนอนอยู่ใต้สะพานนั่นแหละฮะ <laughs> ก็เหรียญมันดิ่งไม่ใช่เหรอทุยไม่ใช่นะฮะก็เข้ามาศึกษา NFT แล้วก็จัดการหลายๆอย่างนะฮะแต่หลังจากนี้คิดว่าคลิปก็น่าจะออกมาบ่อยแล้วนะจะพยายามหาคนตัดต่อ งั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้โบด้วยเนาะ ถ้าใครอยากจะได้คลิปเกี่ยวกับว่าเฮ้ยโบเข้ามาในโลก NFT เนี่ยโบได้กำไรไปแล้วยังไงบ้าง แล้วโบขาดทุนมันยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ให้โบฟังหน่อยนะ ถ้าคนอยากรู้กันเนี่ยเดี๋ยวโบจะได้ทำคลิปออกมานะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ